สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาย betta นะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับ ก็คือสำหรับใครที่ยังเพาะปลากัดนะครับแล้วก็ไม่รู้วิธีการให้อาหารอนุบาลปลากัดครับผมนะก็คืออนุบาล ลูกปลานะครับก็แรกเกิดนะก็ผมก็สำหรับผมนะให้เป็นไรแดงสดนะครับใครไม่มีก็ใช้เป็นไข่ ต้มก็ได้นะครับนะก็วิธีนี้ผมจะใช้เป็นไรแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะทำยังไงบ้างนะครับอย่างแรกนะครับผมนะครับก็ต้องเอาไรแดงนะครับไรแดงสดนะครับมาล้างก่อนนะครับนี่ครับต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับผมนะอันนี้วิธีของผมนะครับก็จะใช้แบบนี้นะครับกระชอนก็จะเก่าหน่อยนะครับผมนะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ละเนาะเนี่ยก็นี่นะครับก็จะล้างแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ลองดูนะครับผมนะเพลินๆกันไปนะครับแล้วก็พอล้างเสร็จนะครับนี่นะครับก็จะตักไรแดงนะครับผมจะเอาช้อนที่ช้อนกินข้าวแหละเอามาเป็นช้อน1ช้อนนะครับเพื่อแบบว่าเอามาตัก ให้ ลูกปลานะครับก็คือตักไรแดงให้ลูกปลาแบบนี้ครับนะเอามาเป็นประจำเลยนะครับผมนะ ถ้าอย่าเอาไปกินข้าวนะครับผมนะเพราะว่าเอามาตักไรแดงแล้วนะครับผมนะก็เอามา1อันนี่นะครับก็ให้แบบนี้เลยนะครับก็แค่นี้นะครับผมนะผมให้วันละ1มื้อ